Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ไม่เป่า ไม่เป่าค่ะ เอามือทำนี้
เจ็บมือ
ไม่เป่านะคะเด็ก
งดอย่างด
ๆเอาพัดมา
โอ๊ยถ้าพัดแบบนี้มันจะ
อ่ะอวยพรอวยพ
อวยพรวันเกิดให้น้องปริมด้วยค่ะ
ร ขอให้น้องปริมมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ แล้วก็สวยๆรวยๆอ่ะครูแว่น
ค่ะ
เหมือนกันละกัน
ครูแว่นก็ขอให้น้องปริมเป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่งๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งของคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
ต่อไปพี่เบสค่ะตัวแทน
ขอให้น้องก็ด้วยครับมีความสุขและด้วยสุขภาพแข็งแรง
อ่ะมอง
โตมาจะเป็นคนดีเป็นที่รักของเพื่อนๆและคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ต่อไปพี่เอทามบ้างค่ะ พี่เอทา
เอทามว่าไงคะ
เอทามก็ด้วยนะคะ
เอทามก็ด้วยค่ะ
อวยพร
อวยพรวันเกิดครับ
ด้วยหนูด้วย
เอทามอวยพรวันเกิดให้น้องปริมก่อน
อาจารย์เอทามขอให้น้องปริมเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนนะคะ
เอทามด้วยไหมลูก
น้อง
เอทามด้วยไหม
น้องรัตนัยค่ะ
อวยพรพี่ปิมครับ
โบ๊ทโบ๊ทอวยพรน้องปริมหน่อย
มันเป็นเด็ก
พี่บุ๊คอวยพรพี่ปิมหน่อยค่ะ
ขอให้อวยอวย
ขอให้อวยอวยรวยรวย
ก็คือรวยรวยนั่นเองอ้าวใครจะอวยพรอีกอ้าวหันหน้าไปหา Kru Toey อวยพรให้น้อง
มาให้ปริมอวยพรให้
อวยพรเด็กๆตอนนี้น้องปริมเป็นไงคะ ตอนนี้น้องปริมอายุกี่ขวบแล้วคะ 5 ขวบ ขอให้พรนี้ส่งกลับไปหาเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ได้เวลาจะทานโดนัทแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่เบสเป็นตัวแทนของคุณ เดี๋ยวให้พี่เบสเป็นตัวแทนคุณแพนด้านะคะ มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้น้องปริมนะคะ เป็นกระเป๋าลายอะไรคะลูก ลายสุนัขตัวน้อยเหรอ การ์ตูน
ชื่อว่าลูด็อก การ์ตูน
ลูด็อก ลูด็อก
เดี๋ยว สกูปปี้หรือเปล่า
สนูปี้
อ๋อ เห็นไหม เราไม่ทันสมัยเนาะ อ่ะ ทายค่ะ ของขวัญอันนี้นะคะ เป็นของคุณแพนด้านะคะ ที่มอบให้กับน้องปริมนะคะ ไปค่ะ เด็กๆไปนั่งที่ค่ะ อ่ะ อวยพร
อวยพรวันเกิดให้น้องปริมด้วยค่ะ
ขอให้น้องปริมมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ แล้วก็สวยๆรวยๆ
ค่ะ
อ่ะ ครูแว่น
เหมือนกันละกัน
ครูแว่นก็ขอให้น้องปริมเป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่งๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งของคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีความสุขมากๆ ค่ะ
ต่อไปพี่เบสค่ะ ตัวแทน
ขอให้น้องด้วยค่ะ มีความสุขนะ สุขภาพแข็งแรง
อ่ะ มอง
โตมาจะเป็นคนดี เป็นที่รักของเพื่อนๆ และคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ต่อไปพี่เอทามบ้างค่ะ พี่เอทาม
เอทามว่าไงคะ
เอทามก็ด้วยนะคะ
เอทามก็ด้วยค่ะ อวยพร อวยพรวันเกิดครับ
ด้วย หนูด้วย
เอทามอวยพรวันเกิดให้น้องปริมก่อน
อาจารย์ เอทามขอให้น้องปริมเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนนะคะ
เอทามด้วยไหมลูก
น้องรัตนัย น้องรัตนัยค่ะ
อวยพรพี่ปริมครับ
โบ๊ท โบ๊ทอวยพรน้องปริมหน่อย
อ่ะ พี่โบ๊ทอวยพรพี่ปริมหน่อยค่ะ
ขอให้อวยอวย
ขอให้อวยอวยรวยรวย
ก็คือรวยรวยนั่นเอง อ้าว ใครจะอวยพรอีก อ้าว หันหน้าไปหา Kru Toey อวยพรให้น้อง
มาให้ปริมอวยพรให้
อวยพร เด็กๆ ตอนนี้น้องปริม น้องปริมเป็นไงคะ ตอนนี้น้องปริมอายุกี่ขวบแล้วคะ 5 ขวบ ขอให้พรนี้ส่งกลับไปหาเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ได้เวลาจะทานโดนัทแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่เบสเป็นตัวแทนของคุณ เดี๋ยวให้พี่เบสเป็นตัวแทนคุณแพนด้านะคะ มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้น้องปริมนะคะ เป็นกระเป๋าลายอะไรคะลูก ลายสุนัขตัวน้อยเหรอ การ์ตูน
ชื่อว่าลูด็อก การ์ตูน
ลูด็อก ลูด็อก
เดี๋ยว สกูปปี้หรือเปล่า
สนูปี้
อ๋อ เห็นไหม เราไม่ทันสมัยเนาะ อ่ะ ทายค่ะ ของขวัญอันนี้นะคะ เป็นของคุณแพนด้านะคะ ที่มอบให้กับน้องปริมนะคะ ไปค่ะ เด็กๆไปนั่งที่ค่ะ